แมท3จะร้อนหรือจะเย็นเนี่ยมันอยู่ที่ใจเนาะ ถ้าใจเราเย็นมันก็จะเย็น แมท3นะฮะท่อเหล็กทรงกระบอกกลวงรัศมีภายในและภายนอกเป็น24น้องครับนี่คือท่อทรงกระบอกกลวงนะครับ นี่ เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีพื้นที่ผิวข้างภายในด้วยนะ มันจะมีพื้นที่ผิวข้างภายใน น้องครับพื้นที่ผิวข้างภายในเนี่ยอาจจะต้องจินตนาการนิดนึงนะครับเพราะว่ารูปนี้มันเป็นรูป สองมิติตรงนี้กระดานเป็น2มิติแต่พี่ว่ารูป3มิติน้องครับข้างในเนี่ยนี่ไง ที่เราสามารถเอามือล้วงเข้าไปตรงเนี้ยนะบริเวณนี้นะก็คือสีแดงแดงสีแดงสีแดงบริเวณเนี้ย พี่ขอเรียกว่าพื้นที่ผิวข้างภายในนะครับ และมันยังมีพื้นที่ผิวข้างภายนอกอีกนอกจากนี้มันยังมีหน้าตัดเป็นรูปวงแหวนอีกนะครับพี่ขอแรงเงาสีม่วงตรงนี้นะครับ หน้าตัดเป็นรูปวงแหวนตรงนี้ครับน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย แสดงว่าน้องทราบนะครับว่าพื้นที่ผิวของทรงกระบอกกลวงเนี่ยน้องต้องหาอะไรบ้างครับพื้นที่หน้าตัดบนล่างซึ่งหน้าตัดบนล่างเนี่ยจะเป็นรูปวงแหวน แล้วคุณได้สอบเข้าไป น้องๆครับและพื้นที่ผิวข้างด้านในสีแดงและพื้นที่ผิวข้างด้านนอกโอเคนะครับนี่คือส่วนประกอบของโจทย์ข้อนี้นะครับน้องๆครับแค่นี้นะครับ พี่จะเขียนว่ารัศมีวงนอกนะครับ วงนอกคือ R ใหญ่นะครับเป็น 25 รัศมีวงในคือ R เล็กนะครับเป็น 24เอาพร้อมหรือยังครับ เราจะหาพื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับ พื้นที่ผิวทั้งหมด พื้นที่ผิวทั้งหมด เกิดจากพื้นที่หน้าตัดวงแหวน2ลูกวงแหวนสุดว่าไงเรียนแล้ว วงแหวนสุดว่าไงครับเรียนแล้วครับพาย มี3สูตรนะ R ใหญ่ลบ R เล็ก คูณ R ใหญ่บวก R เล็ก นี่ น้องครับแต่นี้คือพื้นที่หน้าตัดบนอย่างเดียวแต่บนล่างมันเท่ากันจึงคูณ2เข้าไป บนล่างเท่ากันจึงคูณ2นี่คือส่วนแรกครับ ส่วนแรกคืออะไรครับ ส่วนแรกคือพื้นที่วงแหวน2วงบนล่างครับต่อไปครับบวกกับพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างเอา ภายในก่อนเอาภายใน พื้นที่ผิวข้างโซบอกสูตรว่าไง2 พาย r h ไอ้2พาย r วงเล็บ h บวก r คือพื้นที่ผิวทั้งหมดพื้นที่ผิวข้างต้องเป็น2พาย r h ไม่มี2พาย r วงเล็บ h บวก r ไม่ใช่ นะ2พาย r h พร้อม ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไร เอาวงในก่อนนะวงในอ่ะขอใช้สีแดงด้วยกัน ขอใช้สีแดงด้วยกันพร้อม2พาย พายเห็นไหมพาย นี่ r h ท่อนี้ความสูงของโซบอกโจทย์บอกมาว่าเท่าไหร่ ท่อนี้ยาว 3.5 ก็คือความสูงเป็น 3.5 นั่นเอง ทำความเข้าใจเนาะ h คือ 3.5 ทำความเข้าใจเนาะ นี่คือพื้นที่ผิวข้างภายใน ต่อไปบวกกับพื้นที่ผิวข้างภายนอก2พาย22ส่วน7 r r ก็คือ 25 นะครับคูณ h ก็คือ 3.5 ทำความเข้าใจนะครับ แค่นี้นะครับก็คิดเลขออกมา ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรน้อง น้องครับตรงนี้เนี่ย25 25บวกกับ24เนี่ยมันจะกลายเป็น49น้อง พี่ขอใช้แม่7ตัดทอนนะ7 1 7 7 7เท่าไหร่ อะไรนะครับ 3.5 มีหน่วยเป็นเมตรแต่ว่านี่เป็นเซนโอเคขอบคุณมากครับ ดีมากครับ 3.5 มีหน่วยเป็นเมตรพี่ต้องเปลี่ยนเป็นเซนครับโทษทีเท่าไหร่ครับ350ขอบคุณมากครับ รีบหน่วย ครับขอบคุณครับ ตรงนี้ต้องเป็น350นะครับขอบคุณครับ ดีมาก ทำความเข้าใจครับ ทำความเข้าใจครับ โชคดีมากเลยที่น้องบอกพี่ ไม่งั้นคิดเลขผิดอีกเดี๋ยว ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับตรงนี้กลายเป็น1ใช่ไหมน้อง22คูณ1ได้22 22คูณ7นี่เจอบ่อยครับ154 154คูณ2ครับ กลายเป็น308วงเล็บแรกได้308วงเล็บที่2พร้อม ตรงนี้7 1 7 7คูณ50ทันนะ พี่เอา2ไปคูณ50ก่อนนะครับได้100 24คูณ22แล้วคูณได้100ตรงนี้ก็จะกลายเป็น48 48เท่าไหร่น้อง500เท่าไหร่ครับ528ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เอา528เนี่ยไปคูณ100นะครับ กลายเป็น นี่ 52,800 นะครับ โอเคนะ แล้วน้องก็ตัดทอนเลย717 7คูณ5นะครับตรงนี้ก็ได้35นะครับน้องๆครับเอา2เนี่ยนะครับไปคูณ50ก็กลายเป็น100นะครับ25คูณด้วย22นะครับมันจะกลายเป็น550น้องๆก็เอา550นะครับไปคูณ100มันก็จะออกมาเป็น5 5 0 3ตัวนะครับ แล้วก็บวกกันเลย ทันนะครับ308บวก52,800บวก55,000 8คิดเป็นตารางเมตรก็ได้ครับน้องโอเคนะ เดี๋ยวพี่เฉลยทั้งตารางเซนแล้วก็ตารางเมตรนะครับตรงนี้จะออกมาเป็น 108,108 ตารางเซนติเมตรนะครับแต่น้องเรียนแล้วว่า1ตารางเมตรเท่ากับกี่ตารางเซนครับ 10,000 น้องจำนะครับ1ตารางเมตรเนี่ยเท่ากับ 10,000 ตารางเซน1เมตรเนี่ยเท่ากับ100เซนติเมตรใช่ไหมแต่1ตารางเมตรเนี่ยเท่ากับ100ยกกำลัง2ตารางเซน100ยกกำลัง2คือ 10,000 น้องก็เอา 108,108 เนี่ยไปหารด้วย 10,000 ตอบ 10.8108 ตารางเมตรก็ได้ โอเคนะครับ เห็นพี่คิดเลขผิดตรงไหนน้องบอกเลยนะครับ